สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเฟรมในหน่วยการเรียนรู้เรื่องขยันเหลือเจ้ามดน้อย เดี๋ยวคุณครูจะพาไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะในบทเพลงมดตัวน้อยตัวนิด พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
มดตัวน้อยตัวนิด มดตัวน้อยตัวนิด มดมีฤทธิ์น่าดูยูฮู มาไวๆกันหน่อย มาเร็วๆกันหน่อยยูฮูยูฮู ฉันเป็นมดขยัน ฉันเป็นมดขยัน มดทั้งนั้นอูฮู งานเราไม่เคยหวั่น ทำงานกันสนุกยูฮู
ยูฮู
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 ยูฮู มดตัวน้อยตัวนิด
มดตัวน้อยตัวนิด มดมีฤทธิ์น่าดูยูฮู
มาไวๆกันหน่อย
มาเร็วๆกันหน่อยยูฮูยูฮู ฉันเป็นมดขยัน
ฉันเป็นมดขยัน
มดทั้งนั้นอูฮู งานเราไม่เคยหวั่น
ทำงานกันสนุก
ยูฮู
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 เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย เด็กๆ อย่าลืมออกกำลังกายแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูเฟรมไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ